3 สิ่งควรรู้นะคะ ถ้าว่าทำไมต้องออกมาสร้างตัวตน สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ครูนูก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆ เช่นทุกๆวันนะคะ การที่เราออกมาส่งต่อพลังนะคะ ยิ่งทำให้เรามีพลังนะคะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะมีความรู้สึกว่าการออกมาไลฟ์สดทำให้ตัวเองมีพลังด้วยเลยนะคะ เมื่อก่อนครูนูก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่วันนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราได้ออกมาส่งต่อพลัง นั่นหมายความว่าเราก็จะได้รับพลังนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เลยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูนูทำทุกๆวันนะคะ เพราะรู้ว่าทุกครั้งที่เราได้ออกมาแบ่งปัน ทุกครั้งที่เราได้ออกมาไลฟ์สด มันทำให้เราเองมีพลังอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ <laughs> วันนี้อาจจะไม่ยิ่งใหญ่มากมาย แต่เรารู้ว่าวันข้างหน้านะคะ ยิ่งเราออกมาทุกๆวัน พลังที่เราส่งต่อออกไปนั้นนะคะ มันก็จะยิ่งแบบเพิ่มพูนงอกเงยนะคะโอเลี้ยงเนี่ยน้อง <laughs> มีเอฟเฟกต์อีกแล้วนะคะ โอเลี้ยง โอเลี้ยงเร็วห้องไปอ้าว ขอไปนะคะทุกคน ไลฟ์สดจริงๆเลยค่ะทุกคนเอาต่างหูร่วงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณนูขอใส่ต่างหูก่อนนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ การว่าไลฟ์สดเนาะก็คือแบบอะไรก็แบบสดๆทั้งหมดเลยนะคะ ต่างหูไม่เป็นใจนะคะ วันนี้เขาไม่ <laughs> วันนี้ทุกคนก็จะได้มารับชมพลังจากคุณนูนะคะ คุณนูขอใส่ต่างหูแป๊บนึงนะคะ ต่างหูร่วงไปตะกี้นะคะ สวยแล้วนะคะ <laughs> วันนี้ไลฟ์สดสนุกสนานนะคะ สนุกสนาน ตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> ก็สวัสดีนะคะ ทุกคน พูดไปนานแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ครูนูต้องสนับสนุนตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่ได้ออกมาหน้ากล้องนะคะ มันเหมือนกับว่าเราได้มาส่งต่อพลังดีๆ ที่เรามีนะคะ ออกไปนะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งรักการยืนหยัดพัฒนาตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันความรู้ดีๆ แล้วก็แชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะมีการรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันอยากขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ ฉันต้องการเป็นใครบางคนที่มีคนรู้จักนะคะ จากคนที่ไม่เคยมีใครรู้จักเลยนะคะ อยู่ในโลกออฟไลน์นะคะ แต่วันนี้เรามีคนรู้จักมากมายนะคะ เพราะว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะ เราแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป ก็มีคนรักเรา มีคนมาสนับสนุนเรานะคะ ทุกๆด้านของชีวิตของเราก็จะแบบรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ และสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันในสิ่งนี้ออกไปให้กับผู้คนด้วยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ ดูด้วยว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ <laughs> ไลฟ์สดก็มีอะไรแบบสดๆนะคะ แบบหนึ่งนะคะขอแบ่งปันออกไปก่อนนะคะอย่าลืมที่จะแชร์และสนับสนุนตัวเองออกไปนะคะ ออกมายิ้มออกมาหัวเราะออกมาทำอะไรก็ได้ค่ะถ้าวันนี้คุณมีความสุขในสิ่งไหนนะคะเพราะว่าการที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มาสร้างแบรนด์ตัวตนนะคะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะการที่เราขึ้นมาซื้อหรือว่ามาแบบจริงๆไม่ได้ซื้อหรอกมันเป็นการลงทุนนะคะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในโลกโซเชียลนะคะอสังหาริมทรัพย์ในโซเชียลของเรามันก็เหมือนกับการที่เราซื้อที่ดินนั่นแหละค่ะ ซื้อที่ดินนะคะ ทิ้งไว้นะคะต่อไปวันข้างหน้าเชื่อได้เลยค่ะว่ามันจะแพงมากๆเลยนะคะ <laughs> แชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันตัวเองออกไปก่อนนะคะ ช่วยสนับสนุนครูนูด้วยนะคะทุกคน <laughs> มีความสุขนะคะตลกนะคะโอเค ขอบคุณค่ะทุกคนเข้าเรื่องเลยนะคะวันนี้นะคะ3สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้นะคะก่อนที่จะ บางคนสงสัยนะคะว่าทำไมต้องออกมาสร้างแบรนด์ด้วยทำไมต้องออกมาสร้างตัวตนด้วยก็ยุคนี้เนาะทุกคนรู้เห็นไหมเวลาที่เราเปิดเฟซเราไล่สไลด์หน้าฟีดส่วนใหญ่ก็จะเห็นมีแต่คนออกมาไลฟ์สดมีแต่คนมาสร้างแบรนด์นะคะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าการออกมาไลฟ์สดเป็นการสร้างแบรนด์เป็นการ ประทับตายี่ห้อของเรายี่ห้อครูนูนะคะและยี่ห้อทุกๆคนที่เข้ามาแบบ มาสร้างแบรนด์มาทำความรู้จักนะคะหรือเหมือนกับว่าเราออกมาสร้างความรู้ให้กับผู้คนออกมาเป็นครูเป็นโค้ชหรือว่าออกมาเป็นแม่ค้าก็ตามนะคะหรือวันนี้ใครที่ยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะการที่เราขึ้นมาสร้างแบรนด์หรือว่าสร้างตัวตนก็เหมือนกับว่าเรามาขายตัวเองนั่นเองค่ะ นั้นสิ่งที่หนึ่งที่เราควรรู้เนาะว่าทำไมฉันจะต้องออกมาสร้างแบรนด์ด้วยทำไมฉันจะต้องออกมาสร้างตัวตนด้วยนะคะก็คือวันนี้หลายๆคนขึ้นมาเหมือนครูนูออกมาไลฟ์เหมือนครูนูออกมาทำวิดีโอนะคะมันเหมือนกับว่าเราออกมาเจอผู้คนใหม่ๆคนกลุ่มใหม่นะคะอย่างเราอ่ะมีคนรู้จักแต่หมู่บ้านของเราเพื่อนๆของเรานะคะบางคนทำงานประจำนะคะหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ <laughs> ก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันก็รู้จักแต่คนเดิมๆนะคะการที่เรารู้จักแต่คนเดิมๆนะคะเราก็จะไม่มีไอเดียใหม่ๆเราก็จะไม่ได้เรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราเลยค่ะแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญสิ่งแรกที่เราออกมาสร้างแบรนด์เราออกมาไลฟ์สดนะคะมันทำให้เราเจอผู้คนใหม่ๆเจอคนกลุ่มใหม่ที่มีความคิดแบบใหม่เราอาจจะเคยมีความคิดแบบเดิมๆแต่วันนี้พอเราได้ขึ้นมาไลฟ์สดทำให้เราได้เจอคนที่เขามีความคิดเดียวกันเหมือนกับเราอย่างเช่นวันนี้เรามีความคิดเดิมๆและทีนี้เราได้ขึ้นมาอยู่จุดนี้เหมือนครูนูเมื่อก่อนมีความคิดที่เดิมๆคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะคะสวัสดีค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันและมาส่งพลังใจให้กับครูนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะพี่แก้วตารักและขอบคุณพี่แก้วตาเช่นกันนะคะ วันนี้เนาะถ้าเรายังอยู่กับสังคมเดิมๆอยู่กับสังคมที่อาจจะไม่ได้ผลักดันให้เรามีความคิดใหม่มีความฝันที่ใหญ่มีความฝันแบบใหม่ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าฉันยังมีความฝันแบบเดิมๆและคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าความฝันของฉันถ้าเราอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เคยได้ผลักดันให้เราอยากที่จะมีความฝันดีๆและเห็นความเป็นไปได้นะคะเราก็จะอยู่แบบเดิมๆนะคะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่แก้วตา <laughs> บางครั้งครูนูก็ช่วยแชร์แต่ว่าก็ไม่ขึ้นผู้แชร์เช่นกันค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นทีหลัง <laughs> ขอบคุณพี่แก้วตามากเลยนะคะเนาะฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้ที่เราออกมาไลฟ์สดเราออกมาสร้างแบรนด์ของเราจะทำให้เราเจอผู้คนใหม่ๆเจอกลุ่มสังคมใหม่ๆและทำให้เราเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆขึ้นมาด้วยเพราะจริงๆแล้วโลกนี้ต้องการสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาค่ะเหมือนโลกโซเชียลเนาะเวลาที่เราขึ้นมาเราก็จะเห็นไอเดียใหม่ๆเจอคนใหม่ๆที่บางครั้งเราเคยมีความคิดมีไอเดียแบบนั้นแต่พอวันนี้เราได้ขึ้นมารู้ว่าอ๋อไอเดียของฉันมันก็สามารถเป็นจริงได้นี่หว่าทั้งๆที่เราอาจจะเคยคิดไว้ก่อนแล้วแต่มีคนที่ทำก่อนหน้าเรานะคะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์สดไม่ได้มาสร้างแบรนด์ตัวตนรู้ไว้เลยว่าคุณต้องรีบแล้วนะคะยิ่งคนที่ค้าขายนะคะรู้ไว้เลยว่าถ้าเราแบบขึ้นมาไลฟ์สดเราสามารถที่จะเจอเพื่อนกลุ่มใหม่เจอลูกค้าใหม่ๆเพราะว่าเวลาที่เรามาแบบเนี้ยเหมือนครูนูเหมือนพี่แก้วตาและทุกคนที่เขามาแบบไลฟ์สดแล้วหรือว่ามาสร้างแบรนด์แล้วจะมีผู้คนเข้ามาเสพเราแล้วจะทำให้คนที่แบบเขาอุ๊ยชอบครูนูชอบพี่แก้วตาแบบนี้เนาะแต่ละคนก็จะเจอคนของตัวเองและก็จะสามารถทำให้เราเองสร้างลูกค้าใหม่ๆสร้างสังคมใหม่ๆและเราทุกคนจะสามารถรู้ว่าจริงๆแล้วโลกใบนี้มันมีแต่สิ่งใหม่ๆที่ให้เราค้นหาและก็เสาะแสวงหาเพื่อที่จะทำให้เราเองเป็นคนที่เติบโตขึ้นและทำสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาค่ะ แล้วก็สิ่งที่สองเลยที่เราต้องรู้นะคะว่าวันนี้ที่เราออกมาสร้างแบรนด์สร้างตัวตนบนออนไลน์นั้นนะคะเพื่อที่จะสร้างฐานแฟนของเราค่ะเพราะบางครั้งอย่างเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครูนูเมื่อก่อนก็ไม่มีใครรู้จักพี่แก้วตาก็ไม่มีใครรู้จักแบบนี้แต่วันหนึ่งเราได้ขึ้นมาสร้างแบรนด์สร้างตัวตนมีคนที่รู้จักเราเยอะแยะมากมายเราไม่รู้หรอกว่าใครจะชื่นชอบสิ่งเดียวกันกับเรานะคะพอเราได้ขึ้นมาไลฟ์สดเราได้ขึ้นสร้างตัวตนเราก็จะมีคนที่ชื่นชอบเราคนที่ติดตามเราตามติดเรานะคะซื้อและวันหนึ่งถ้าคุณมีสินค้าคุณมีอะไรก็ตามนะคะเขาก็จะซื้อจากคนที่เขาไว้ใจเนาะคนที่เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนสนิทกันแบบนี้นะคะเราก็จะรู้สึกว่าเวลาที่เราได้ซื้อสินค้าหรือว่าเราได้พูดคุยปรึกษากับคนที่มีสิ่งเดียวกันกับเรานะคะรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทนะคะ เขาก็จะแบบมีความรู้สึกเหมือนเราเองก็ตามเวลายุคนี้เวลาที่เราจะซื้ออะไรกับใครสักคนหรือต้องการพูดคุยกับใครนะคะเราก็จะพูดคุยกับคนที่แบบมีความคิดเดียวกันกับเราและรู้สึกว่าคนคนนั้นอ่ะเขาเหมือนเป็นคนสนิทกับเรานะคะสวัสดีค่ะครูกวางขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะการที่เราสะสมฐานแฟนไปเรื่อยๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมที่สุดเพราะว่าการสร้างแบรนด์ของเรามันจะอยู่ตลอดไปตลอดชีวิตของเรานี่แหละค่ะเราก็ค่อยๆสะสมไปสร้างฐานแฟนของเราต่อไปค่ะเพราะวันหนึ่งถ้าอย่างเราเองเราเคยไปเป็นฐานแฟนของครูของโค้ชหรือว่าเป็นของแม่ค้าคนอื่นแรกๆเราอาจจะเสพเขาเฉยๆแต่พอวันหนึ่งเราไว้เนื้อเชื่อใจเขาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะจริงเนาะพี่แก้วตาเนาะ วันหนึ่งเราเสพเข้าไปรู้สึกว่าแรกๆอาจจะเหมือนไม่ใช่แต่พอเสพไปมันตรงใจมันโดนใจรู้สึกว่าคนคนนี้ดูแบบ ตรงกับเราอ่ะแล้วก็พอวันหนึ่งเราไว้เนื้อเชื่อใจเราก็จะไปซื้อสินค้ากับเขาเวลามีอะไรพูดคุยปรึกษาเราก็มั่นใจว่าคนคนนี้สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้และจะโอ๊ยเอาอีกแล้วทุกคนไลฟ์สด <laughs> ต่างหูร่วงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนูขออนุญาตใส่ต่างหูนะคะทุกคนเห็นไหมสดจริงๆเนาะ สะสมฐานแฟนต่อไปนะคะทุกคนวันนี้หลายคนอาจจะกำลังขึ้นมาสร้างตัวตนหรือว่าสร้างตัวตนได้สักพักหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็สะสมคนของเราต่อไปนะคะ <laughs> เหมือนเรานี่แหละเวลาที่เราไปเสพใครเราก็จะดูแบบอาจจะดูนานมากเลยดูให้แน่ใจก่อนว่ามันใช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้พอวันหนึ่งมีคนที่รักเราและเรารักคนคนนั้นเราสามารถที่จะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างกับคนคนนั้นได้อย่างเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจนะคะ <laughs> แล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะวันนี้การที่เราออกมาสร้างแบรนด์สร้างตัวตนนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างเครดิตให้กับตัวของเราเองค่ะ อย่างวันนี้เนาะครูนูครูกวางนะคะพี่แก้วตา ถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักเวลาที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะขายสินค้าอยากที่จะทำให้คนรู้จักอาจจะไม่มีใครที่จะเชื่อถือเราใช่ไหมคะใช่ไหมคะครูกวาง <laughs> ค่ะพี่แก้วตาสดเนาะ <laughs> หลุดไป2 ครั้งแล้วนะคะต่างหูไม่เป็นใจเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอมขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับครูนูขอบคุณรักและขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะวันนี้อย่างครูนูโค้ชพี่ปอมนะคะครูกวางนะคะพี่แก้วตานะคะขอบคุณค่ะพี่ปอมเนาะสวยขึ้นเนาะเห็นไหมเราก็ พัฒนาความสวยสะสมความสวยของเราวันละนิดวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> ใช่ค่ะครูกวางเนาะเราก็สร้างเครดิตเพื่อที่ว่าจะการันตีว่าวันนี้อาจจะยังไม่มีสินค้าที่เป็นตัวเป็นตนจับต้องได้บางคนอาจจะมีสินค้าแล้วบางคนอาจจะมีคอร์สหรือว่ามีอะไรก็ตามที่มันเป็นสินค้าของเราถ้าเราไม่สร้างตัวตนเราไม่ออกมาสร้างแบรนด์เราไม่ออกมาไลฟ์สดให้ผู้คนรับรู้ว่าการันตีว่าคนคนนี้ไม่ทำอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอน 100% เลยถ้าฉันตัดสินใจซื้อสินค้ากับคนคนนี้นะคะขอบคุณค่ะครูกวางขอบคุณนะคะทุกคนสวยขึ้นครูนูก็สวยขึ้นและเราจะสวยขึ้นได้กว่านี้อีกเนาะพี่แก้วตานะคะโค้ชพี่ปอมครูกวางทุกคนสวยและเก่งขึ้นทรงพลังขึ้นทุกๆวันเพราะว่าเราฝึกฝนตัวเองโดยการออกมาไลฟ์สดนี่เองนะคะเพราะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่การันตีตัวของเราว่าครูนูเป็นคนที่แบบเอาจริงพี่แก้วตาเอาจริงโค้ชพี่ปอมเอาจริงครูกว้างเอาจริงนะคะทุกคนเอาจริงเวลาที่เราทำแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คนที่เข้ามาเสพเราแรกๆอาจจะยังไม่ใช่ฐานแฟนแต่พอเขารู้สึกว่าอุ๊ยคนเนี้ยเชื่อถือได้ 100% ถ้าฉันทำการซื้อขายกับเขาหรือว่าฉันมีสิ่งที่ต้องการให้ความช่วยเหลือจากเขานะคะเขาเชื่อมั่นได้เลยว่าคนคนนี้ไม่มีทางที่จะทำให้เขาผิดหวังนะคะมันเป็นการสร้างเครดิตให้กับตัวของเราเองซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและทำได้แบบฟรีๆเนาะ ถ้าวันนี้ใครที่ยังไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์สดหมายความว่าถ้าวันหนึ่งคุณต้องการทำมันอาจจะช้าสำหรับคุณแล้วนะคะถ้าเราขึ้นมาสร้างเครดิตของเราตั้งแต่วันนี้มันจะทำให้ผู้คนที่เขายังแบบเอ๊ะยังไม่มั่นใจยังไม่เชื่อใจอ่ะเขาจะเริ่มรู้จักคุณและเริ่มไว้ใจคุณมากขึ้นค่ะทำให้เรารู้ว่าการทำไลฟ์สดหรือว่าการออกมาสร้างแบรนด์เนี่ยการประทับตราของเราเนี่ยประทับตรายี่ห้อครูนูยี่ห้อครูกวางเนี่ย <laughs> ยี่ห้อโกริฟอร์มเนี่ยเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ ง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะคะทำได้แบบฟรีๆนะคะอยากทำตอนไหนก็ทำเนาะมันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆฉะนั้นแล้วการสร้างเครดิตถ้าเป็นยุคก่อนนะจะมาสร้างเครดิตคุณต้องเสียเงินเยอะแยะมากมายยุคนี้เป็นอะไรที่โคตรง่ายนะคะคนที่แบบลงมือทำจะรู้เลยเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องไปใช้เงินอะไรเยอะแยะแค่มีมือถือเราก็ทำได้เนาะ สวัสดีกันเนาะครูพี่แก้วตา <laughs> ใช่ค่ะประทับตราไว้เลยนะคะว่านี่แหละแบรนด์ครูนูนะคะวันหนึ่งเรามีสินค้ามี คอร์สมีอะไรก็ตามนะคะคนเขาก็จะเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในงานและในสินค้าของเราในตัวเราด้วยนะคะง่ายๆเลยเนาะฉะนั้นแล้วถ้าวันนี้นะคะใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมอ่ะ คนเยอะแยะออกมาทำแบรนด์ออกมาสร้างตัวตนออกมาเสนอหน้าทำไมกันเอ่ยนะก็คือสิ่งแรกเลยนะคะเราทุกคนนะคะควรที่จะออกมาสร้าง เพื่อที่จะสร้างฐานแฟนข้อแรกเราต้องมาเจอลูกค้ามาเจอคนกลุ่มใหม่เจอสังคมใหม่ๆเพราะบางครั้งเราอยู่กับกลุ่มเดิมๆเราจะไม่มีไอเดียเพราะว่าโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆมักจะมากับคนกลุ่มใหม่นะคะโลกใบนี้ต้องการอะไรใหม่ๆตลอดเวลาถ้าเรายังเป็นคนที่ไม่ต้องการอะไรใหม่ <laughs> ไม่อยากมาเจอใครไม่อยากมาเจอคนกลุ่มใหม่เวลาที่เราเจอเรื่องราวต่างๆที่เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอเราก็จะมีความรู้สึกมันคงเป็นไปไม่ได้แต่พอวันหนึ่งเราเข้ามาเจอลูกค้ามาเจอลูกศิษย์มาเจอตัวแทนนะคะมาเจอคนกลุ่มใหม่สังคมใหม่ๆเราก็จะเห็นสังคมที่มันมีแต่ความเป็นไปได้และมีคนที่เขามีความคิดเดียวกันกับเราเข้ามาเสพเรานะคะสามารถที่จะทำให้เราสร้างลูกค้าสร้างลูกศิษย์สร้างตัวแทนหรือว่าสร้างนักคนที่จะมาร่วมธุรกิจกับเราได้แบบง่ายๆนะคะนี่แหละมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับการออกมาไลฟ์สดนะคะเราควรที่จะพาตัวเรามาอยู่จุดนี้แค่อยู่ที่บ้านเนาะบางครั้งเราไม่ได้ไปไหนแต่เราก็สามารถเจอคนกลุ่มใหม่ได้อย่างมากมายการที่เราอยู่กับคนกลุ่มเก่าเราต้องแบบ อาจจะมีความรู้สึกว่ามันโอ้ไม่ใช่สำหรับเราและไม่เหมือนไม่มีอะไรผลักดันให้เราอยากจะทำสิ่งใหม่แต่พอวันนึงเรามาเจอผู้คนหน้าจอแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆและเห็นโอกาสดีๆเข้ามามากมายนะคะฉะนั้นแล้วรีบเอาหน้าของคุณนะคะมาเจอลูกค้ามาเจอกลุ่มคนที่คุณอยากจะเจอเขาค่ะขอบคุณค่ะคุณกวางโอเคค่ะไปซื้อกับข้าวนะคะหิวแล้วเหมือนกัน <laughs> ขอบคุณค่ะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ กินซื้อเผื่อด้วยนะคะวันนี้ตอนเย็นคุณหนูก็ยังไม่รู้จะกินอะไรเลย <laughs> ขอบคุณค่ะและสิ่งที่สองเนาะวันนี้นะคะการออกมาสร้างแบรนด์การออกมาสร้างตัวตนนั้นเราเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่เราสามารถมาสะสมฐานแฟนของเราจากเมื่อก่อนเราไปเป็นฐานแฟนของคนอื่นแบบนี้เนาะเพราะว่าเรายังไม่เป็นผู้สร้างแต่วันนี้เราได้เป็นผู้สร้างแล้วเราสามารถออกมาสร้างแบรนด์เพื่อสะสมฐานแฟนของเราทำความรู้จักทำความสนิทสนมกับผู้คนเพราะมันจะมีคนที่เขาเห็นโอ๊ยครูนูทำอะไรลองเข้ามาดูซินะคะแรกๆอาจจะยังไม่ได้รักครูนูนะคะยังไม่ได้รักพี่แก้วตายังไม่ได้รักครูกวางยังไม่รักโค้ชพี่ป๋อมนะคะแต่พอเราเสพไปถ้าเราฟังไปเราเริ่มรู้จักรักเริ่มรู้จักไว้ใจเราก็จะรู้สึกว่าสนิทสนมกับคนนี้นะคะเวลาที่มีสินค้ามีสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะก็จะมีผู้คนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจเรามาทำธุรกิจร่วมกันกับเราเพราะเขาทุกคนน่ะเหมือนเราเองก็ต้องการทำธุรกิจหรือว่าซื้อขายนะคะปรึกษาหารือกับคนที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทของเราค่ะฉะนั้นการสะสมฐานแฟนเราก็ค่อยสะสมไปค่ะวันนี้ใครที่กำลังเริ่มสร้างตัวตนหรือว่าสร้างตัวตนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะคุณก็ต้องสะสมต่อไปเพราะว่าการสร้างแบรนด์นั้นมันเป็นการทำแบรนด์ตลอดชีวิตของคุณค่ะ เหมือนยาสีฟันพวกคอนเกตอะไรแบบนี้เนาะแล้วเขาก็สะสมตัวเราอะตั้งแต่ตัวเราเป็นเด็กน้อยอะ <laughs> จนบัดนี้เราก็ยังเป็นฐานแฟนเขานะคะฉะนั้นเราก็เหมือนกันค่ะถ้าเราออกมาสร้างแบรนด์ของเราสะสมฐานแฟนของเราเรารู้ว่าเราจะต้องสะสมไปตลอดชีวิตของเราอ่ะเหมือนมีฐานแฟนที่เหนียวแน่นนะคะเป็นคนที่สนิทกับเรานะคะไว้เนื้อเชื่อใจของเรานะคะไว้เนื้อเชื่อใจเราที่แหละแล้วเขาก็จะกลายเป็นฐานแฟนที่รักเรานะคะตลอดไปเลยนะคะเห็นไหมแล้วก็ข้อ3เลยนะคะวันนี้การสร้างแบรนด์เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราออกมาสร้างเครดิตของตัวเราเองมาการันตีความไว้หน้าไว้เนื้อเชื่อใจนะคะถ้าวันนี้เราอ่ะต้องการทำธุรกิจแล้วไม่ออกมาสร้างแบรนด์ไม่เอาออกเอาหน้าเอาท่าทางเอาพลังงานของเราออกมาเห็นให้คนอื่นเห็นน่ะมันไม่มีใครที่จะมาการันตีได้ว่าอุ้ยถ้าฉันทำธุรกิจกับคนเนี้ยทำธุรกิจกับครูนูอ่ะฉันเคยเห็นแต่โพสต์อย่างเดียวไม่เคยเห็นออกมาส่งต่อไม่เคยออกมาให้ฉันรู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไงท่าทางเป็นแบบไหนการพูดการจาเป็นยังไงแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นมาไว้เนื้อเชื่อใจเราและมาทำธุรกิจร่วมกันกับเรานะคะเพราะว่าการออกมาไลฟ์สดการมาทำแบรนด์ตัวเองบนหน้าจอมันเป็นอะไรที่ฟรีมากๆเลยนะคะถ้าเป็นยุคก่อนเราคนธรรมดาถ้ายิ่งคนที่แบบไม่มีทุนเงินยิ่งจะทำไม่ได้เลยนะคะแต่ยุคนี้ไม่ต้องใช้เงินทุนอะไรเลยแค่คุณใช้ต้นทุนทางใจของคุณคุณสามารถมาสร้างเครดิตให้กับตัวของคุณเองโดยที่ทำให้ผู้คนที่เขาเป็นฐานแฟนของคุณนะคะเชื่อใจคุณและทำธุรกิจกับคุณแบบไว้ใจคุณได้ 100% อย่างแน่นอนนะคะเห็นไหมง่ายมากๆเลยเนาะถ้าเรารู้3สิ่งนี้แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆแล้วการทำงานบนออนไลน์มันก็เหมือนกับการที่เราไปซื้อที่ดิน เพราะว่าตอนนี้ออนไลน์มันอาจจะบางคนยังไม่รู้จักยังไม่ได้มาซื้อ ทำพื้นที่นะเหมือนเราทุกวันนี้เรามีพื้นที่ของเราแล้วนะคะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับปรุงพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ของคุณโซเชียลริมทรัพย์เนาะเขาเรียกเนาะของคุณให้ดีต่อไปนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งทำมาหากินนะคะแหล่งที่ทำให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนนะคะตลอดชีวิตของคุณนะคะฉะนั้นแล้วคุณต้องนำเสนอตัวเองนำเสนอเอาหน้าของคุณออกมาให้ผู้คนได้รู้จักคุณนะคะเห็นไหมว่าง่ายๆเลยนะคะขอให้แบบทุกคนนะคะจงรีบเลยนะคะรีบเอาหน้าตัวเองนะคะออกมาเหมือนครูนูเหมือนพี่แก้วตาเหมือนครูกวางนะคะเหมือนโค้ชพี่ปอมนะคะและเหมือนทุกๆคนที่ได้ออกมาไลฟ์สดทุกๆวันนะคะ เพราะเรามองเห็นอนาคตของเรามองเห็นการไกลเนาะฉะนั้นแล้วนะคะทุกคนนะคะอย่าได้ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าอุ๊ยฉันไม่น่าพลาดเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มา ชมสด <laughs> แล้วก็มาชมย้อนหลังนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะมาส่งพลังใจให้กันทุกตัวมาเติมพลังงานให้กันตลอดระยะเวลาการเดินทางนะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณทุกพลังใจค่ะบ๊ายบาย